JK โนมาแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกๆนะคะ แปลงนี้ค่ะเจ้าของต้องการเหมายกแปลงนะคะ ในราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ บ้านสองชั้น อยู่บนพื้นที่ขนาด เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ ที่ดินโฉนดนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มี สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวนะคะ อยู่ติดถนน หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เข้าซอยไปประมาณ สิบ เมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลแม่ออน สองจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ แปดแสนห้าหมื่น บาท สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ สามารถติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงเพื่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ